เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ใครมีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลา จึงถือว่าสุดประเสริฐเป็นเลิศเอ่ย
ขอเรียนเชิญ พุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมปฏิบัติธรรม ณ สถานปฏิบัติธรรม ป่าโนนใหญ่ ตำบลอีเซ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นสถานที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาในการอบรมคุณธรรม จริยธรรม ซึ่งมีคณะครู นักเรียน หน่วยงานราชการ สถานศึกษา พ่อค้า ประชาชนทั่วไปเข้าค่ายอยู่เป็นประจำ ดังนั้นทางสถานปฏิบัติธรรมป่าโนนใหญ่ ทายก ทายิกา ชาวบ้านน้อยดงเมือง พร้อมด้วยผู้มีจิตศรัทธา จึงขอเชิญสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพตามกุศลศรัทธา และเพื่อจรรโลงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาตามหลักพระบรมพุทธานุญาตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และรักษาไว้ซึ่งมรดกทางวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณีอันดีงามของชาวพุทธอย่างแท้จริง จึงประกาศบอกข่าวบุญมายังพุทธศาสนิกชนทุกท่าน เข้าร่วมงานบุญที่สถานปฏิบัติธรรม ป่าโนนใหญ่ ตำบลอีเซ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ สุโขปุญญัสสะอุจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้
สังฆังสรณัง กัจฉา มหาเตโช ธัมมจันโท ระสา โร